อ้าว เต็มเต็มเราฝืนถ่ายแล้วกันอ่ะ โอเค ถึงตลาดโรงเกลือแล้วขออีกนิดนึง จะได้จบคลิปแบบสวยๆครับ เต็มเต็มต้องไปลบอ่าที่ถ่ายบ้านนู้ออก รู้สึกว่าเครื่องนี้อัพแล้วคลิปบ้านอ่ะ เราใช้เครื่องนี้ถ่ายโอ้ไม่ใช่ อะไร นี่ครับ ตลาดโรงเกลือ
อะไรตลาดชายแดนบ้านคลองลึก
ทำไม นี่
นั่นแหละ
โอ้ โรงเกลือโรงเกลือ ศูนย์รวมแอ่งรองเท้า ไม่เห็นใครรวยอ่ะ รู้จักหลายคนอ่ะที่ขายรองเท้าบ่นทุกคนเลย ซื้อมาห้าสิบขายร้อยซื้อมาร้อยขายร้อยเก้าเก้า บางคนว่ามาคัดสรรอีกทีขายสองเก้าเก้าแต่บอกว่าอยู่ไม่ได้แปลก แล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไง
อีกห้าร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
สถานีขนส่งอยู่ขวาเมื่อกี้ มันไม่ใช่อย่างนี้ อ่าถึงแล้วครับถึงแล้วครับอารันถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับอรัญประเทศ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จดหมายถึงแล้วครับทางซ้าย อ่าไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ ไฟกระพริบเหรอ ไม่เป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อ ไปเยอะ
แบ่งกันแบ่งกัน
พวกนี้มาคอยทำอะไรอ่ะ มีสถานีรถไฟ
เมื่อก่อนก็ให้เลี้ยวขวาได้นะ เนี่ยเมื่อก่อนเลี้ยวไปจอดขวานะเมื่อก่อนนะ นี่ไปไม่ได้ มันเป็นบังคับไปเลยอ่ะ บังคับไปเข้าซ้ายเลยอ่ะ มันจะมีลานจอดรถกว้างๆให้รถจอดอ่ะ
มันไม่มีแล้วมันมันย้ายไปอยู่ข้างนอก
มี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  เราได้ไม่มานานแล้วแต่ว่าจำทิศทิศทิศของตลาดนัวปากตัวใหญ่มันเห็นไหม ข้ามมาทางไหนทางนั้น มันไม่ใช่อย่างนี้มันมีลานจอดรถไอ้เข้าอ่ะ นี่ลานจอดรถอยู่ เราต้องไปเข้ามาใหม่ ตลาดโรงเกลือมันจะเขียนไว้เลยนี่ เราต้องเข้าไปทางนู้นนะ เออเราเข้าใหม่เราต้องเข้าใหม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมป้ายบอกป้ายบอกป้ายบอกแต่เมื่อกี้เราอาจจะเลี้ยว พลาดยังไงไม่รู้จำได้ว่าเรามา เรามายังไงเรามาจากเนี้ยเรามาถนนแล้วมันก็เลี้ยวข้ามไปเลยแล้วมีป้ายบอกนี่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 ป้ายบอก นี่ป้ายบอก ถือให้หน่อย ถือถ่ายไปหน้าเลย นี่ไงจะได้ไม่หลงมันวันเวทางออกเมื่อกี้ ไปข้ามมาข้างนะข้ามมาข้างนี่ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วตลาดโรงเกลือโรงเกลือโรงเกลือถึงแล้วโอเคสุดสายรีวิวถนนแค่นี้จบก่อน กดปิดก่อน